สวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากนี่เป็นเจลบ้างนะฮะโอ้โหสนใจเป็นเจลสั่งซื้อเลยครับคุ้มค่ามีพร้อมเล่นนะฮะมีแบตเตอรี่แถมให้หมดนี่เป็น อ่าน่าจะเป็นเดี๋ยวก่อนผมจำผิดไม่ได้ MP9 นะครับบางทีมันหลายรุ่นเยอะมากนี่เป็นตัวปืนกลเล็กฮะมีคู่มือให้พร้อมนะงานก็ดีนะเป็นงานหน้ากล่องเป็นงี้บางทีลูกค้าถามเนาะกล่องเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ปรับตัดประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันเขาก็ผลิตมาแล้วแต่เนาะโรงงานที่นี่ก็แบตเตอรี่ให้นะครับหนึ่งก้อนกับอ่าที่สายชาร์จไปชาร์จกับเต้าที่นี่สองเซลล์ เจ็ดจุดสี่ สามสิบ ซี นะฮะก็โอเคนะฮะอันนี้ก็ยังมีให้ผมไม่ออกมานะเป็นไฟฉายเนาะ ไฟฉายนะครับนะครับอันนี้เลเซอร์มั้งฮะติดเลเซอร์ติดได้ทั้งหมดนะฮะตรงนี้นะฮะ เลเซอร์นะครับผม ตรงนู้นมียังไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ฐานเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ก็นี่เป็นไอ้นี่เป็น dot นะฮะ นี่เป็น dot ใส่ข้างนี้ข้างบน dot นะฮะ อันนี้ก็เป็น magazine magazine แล้วก็มีให้หมดนะครับ magazine นี่เป็นแว่นตาครบนะฮะ แล้วก็มีโปรพิเศษนะครับเราก็ให้ไปปกติไม่มีแต่กาแฟไม่ให้ก็นี่เป็นอีกนะฮะลูกกระสุนโอ้ลูกกระสุนไม่มี เขาไม่มีแถมให้ผมแถมให้อีกชุดแล้วกันโอ้โหแล้วเราจัดเต็ม เอาไปเลย อีกชุดหนึ่ง ปึ๊บอ้าวอีกชุดหนึ่งครับมาไปนี่คือนี่เป็นของนี่นี่โปรพิเศษเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้ก็คูปองให้นะครับมีส่วนลดก็ เป็นนั่นนะครับที่ว่าให้ไปนะฮะครับลูกกระสุนให้นะครับแล้วก็มีสะสมแต้มแล้วก็สนใจทักมานะครับที่ร้านกันปืนเจลนะครับโอ้โหมีหลากหลายรุ่นราคาประหยัด คุ้มค่าเล่นสนุกยิงมัน นะครับ ครับขอเมื่อกี้ก็ ลืมทดสอบให้นะครับทดสอบให้เลยเนาะโอเคครับเพื่อความแน่นอนลูกค้าไปจะได้ไม่หายห่วงครับก็นี่นี่จะเป็นแบบมันใส่ถ่านมันไม่ได้ดึงนะฮะมันเลยไม่มีไอ้ที่ออกนะครับ เออดึงไม่จากก่อนนี่ฮะเดี๋ยวก็เสียบไปเนาะนะครับแอบจะมีเลเซอร์เห็นไหม <laughs> โอเคนะครับมันก็มีไฟมาให้แล้วฮะผมใส่ให้แล้วกันเนาะ ก็ขอความรวดเร็วหน่อยอันนี้ก็จะเป็น dot นะฮะ dot พิเศษ ครับนี่มันก็ดึงมาปึ๊ดนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็นี่เราดึงนี่แล้วมันใส่ถ่านไว้นะฮะนะครับนะฮะนี่ก็ปรับมีไฟนะฮะ ไฟจุดนะครับมีเนี่ยครับมีมีมีนี่เขียวนี่แดง
เดี๋ยวใจเย็นๆมองไม่เห็นอ๋อเห็นละ
อ่า โอเคนะนี่แดงฮะตรงกลางนี่จะดับนะฮะ โอเคเนาะเห็นเนาะโอเคนะฮะก็เดี๋ยวผมก็ใส่ให้ไปแล้วคือมีถ่านนะเมื่อกี้ลืมทดสอบนี่ก็แบตเตอรี่ต้องไปชาร์จก่อนนะนี่ผมไม่ได้ชาร์จแต่ผมทดสอบว่ายิงได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่เป็นตัวเล็กนะฮะ ครับต้องทำให้เห็นเนาะบางทีมันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะมันไม่ดังมันก็ไม่ดีนะฮะ มันไม่ดัง <laughs> มันไม่ไม่ออกก็ไม่ดีโอ้โหพูดเป็นแนวเพลงแล้ว ตอนนี้ก็แต่งเพลงโฆษณาสินค้าเลยฮะสนใจก็ติดต่อได้ ครับ นี่ก็เป็นข้อข้อข้างบนเหมือนกันนะครับข้างล่างไม่ใช่นะ ครับใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาแค่นี้เองครับอันนี้ก็น่าจะกดตรงนี้นะฮะการการยิง
ช้าๆหน่อยเร็วเกินไป
ก็กดตรงนี้นะครับผมโอเคนะลองดู เป็นปืนกล เอานี่ล็อก อันนี้คืออันนี้คือเจ้าส่วนนี้คือล็อกนะฮะอ่าถ้ากดมาอันที่สองน่าจะเป็นยิง นะครับกดที่สามนี่ auto โอเคนะครับผ่านนะฮะ โอเคผมออกก่อนเนาะ ก็ไงก็ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับที่ร้านบีบีกันพะเยา โอเคนะครับมี sound effect ด้วยนะครับคุณแม่เปิด <laughs> โอเค อ่าเรียบร้อยฮะจะจัดส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับซื้อจากร้านเรา